ขณะที่กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในตำบลตาลเดี่ยว อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างต่อเนื่อง หลังฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงแม่น้ำป่าสัก เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนอยู่ริมน้ำสี่หมู่บ้าน ซึ่งถือเป็นรอบที่สี่แล้ว ประกอบด้วยบ้านตาลเดี่ยว บ้านท่าน้ำอ้อย บ้านท่ากกแก่ และบ้านศรีสะอาด มีชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า แปดร้อย ครัวเรือน ซึ่งหลังจากสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติ กำลังพลจิตอาสาจึงได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ช่วยกันฉีดล้างทำความสะอาดตามบ้านเรือนประชาชน และเส้นทางที่ใช้สัญจรไปมา เพื่อให้ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว ด้านกองบัญชาการกองทัพไทยจัดส่งแพทย์เข้าไปทำการตรวจรักษาพยาบาลให้แก่ผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย โดยชุดแพทย์ทหารจากสำนักงานแพทย์ทหาร กรมยุทธบริการทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ได้เข้าเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยโรคผิดปกติทางพันธุกรรม ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยสมองเสื่อม และผู้ป่วยทุพพลภาพจากอุบัติเหตุจำนวน สิบห้า หลังคาเรือน พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการดูแลรักษาสุขภาพทั้งนี้กองทัพไทยขอให้ความเชื่อมั่นว่ากองทัพจะใช้ทุกศักยภาพที่มีในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในภาวะวิกฤตอย่างทันท่วงทีเพื่อลดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัย